กระตาน้อยเพิ่นน่ะ
เลิศหลายมันเนาะแต่แนวเลิศเลิศ
เตี้ย
มันเอามาทันใหญ่ซื่อ
บักมี่
อ้าว
บักมี่สุก
เลิศแท้
บักมีสุก
เลิศแท
โอ้
อื้
ได้บักมี
พามาให้แล้ว
ม
แกะกินโลด
จ้า มาอนุน
บักมี
มาอีนุน
ผักอีหนุน
มาอีนุน
โอ
หอม้บักมี่
โอ้นี่สิบ้านน้อยอ่ะ
จ้า
น้อยน่ารัก
วันน้อยน่ารัก
ตะมูตะมี
เออ คือในเบิ้งด้วยล่ะว่ากะลักนอนอยู่หันแหละ
เออ ตาหักอยู่เด้ล่ะ
อืม มันแดดที่แรกว่าจะเอาเต็นท์มากินแหละเก่งเพราะว่าเราต้องได้ตากข้าวไง
อ๋อ
ก็เลยก็เลยย้ายเต็นท์ไปไว้ข้างหลัง
อืมครับ
ในจะตากข้าวเนี่ย อุ๊ยมันห่อนจริง
น่ารักดี
อ๋อแต่ลมมันเยอะลมมันมีห่วยห่วย
แต่ขันเท้านางอยู่ในโฮมมันห่างหนาว
อันนี้อะไรเนี่ยน่ารักจัง
แจกัน
โอ้แจกันด้วยมีแจกัน
แจกันจะมาปลูกคุณนายตื่นสวย เอาโพกลูกมาน้ำอีก
เอาตัวเล็กมาด้วย
พกมาตลอด
อืม
โอ
เอามาน้ำตัวน้อยจะไปใดกันเอาไป
้
อืม
บ่มีคนเบิ่ง
อืม
เอาให้ยังกัน
ลูกน้อย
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 เก่งเชื่อไหมไม่ได้ซื้อเรื่องมันหลงมานะเนี่ย
เหรอ
อืม มันหลงมานะนี่หลานก็เลยเลี้ยงเอาอันนี้หลานแม่นะเนี่ย
อืม ลูกหลง
อืม
ยัง
ต้มไม่ตำส้มเตี๋ย
เออต้ม
เอาบอกไฟสีท้องเนี่ยเนี่ย เออ
กาแฟ กาแฟอย่าไปอันนี้น้อง
หอยเชอรี่สีทอง
เอา
เลือดสิต้ม
โอ้สะออนน้องเตี๋ยยี่สะออนน้องเตี๋ย
อืมต้มกินเหรอแม่
ฮะ
อืม อันที่เฮา
ไม่ไปไปหนวดว้ามันก็ล้มมันเก็บไปหนวด
ที่เฮาอัน ที่เฮาเอาไปใส่อันตำหมวกอันนี้แหละเก่ง
อืม
ก็หอยตัวนี้แหละ
เขาเอาตรงไอ้เอาตรงที่มันเบื่อออกเนาะแม่นบอก
จักมึงเบื้องมึงในตามันติเขาว่าตามัน
ตาม ตาม
ที่เขาทำเป็นถุงๆขายตลาด
ใช่
ก็อันพวก
อ๋อ
ทำเป็นถุงขายตลาด
นี้แหละ
เอาคือให้แม่ดังไฟพ่อคือดังเอา
ฮะ
โอ้ย
บ่ได้ ต้องให้มือฉมัง คนอยู่นะต้องต้องเอาคนอยู่นะ
ลมพัดคือเก่า
ดังไฟครับ
อากาศดีจังเลย
อารมณ์กันเลย
ดังไฟต้มบักหอย
นี่ นี่เขาไม่กัดหรอก
ทุกคนอากาศดีมากครับ
เออ
ดูฟ้าท้องฟ้าดิ
เออกาแฟ กาแฟสงสัยน้องตีว่าโตยังบูนี่เนาะ
โอ้
ไม่ใช่หมานะมันเป็นตัวอะไรเนี่ย
เอา
ว้าจะเป็นหน่อยเนาะสู เออซัมแมวเนาะ
ภาษา
เออ เพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะเหยียดข้าน่ะ
อืม
เออ
นอนนอนมันน้ำห้องค่อย
โอ้ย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 อย่าเฮ็ดหนังอย่าเฮ็ดหยังน้องเด้อลูกเด้อ
โคลาบ่เฮ็ดหยังโคลาบ่เฮ็ดหยังดอก บ่บ่เฮ็ดโคลาบ่เฮ็ดดอก โคลามันฮักตัวบ่เฮ็ดหยังดอก
เออ
ข้าบ่เดียวหัวรุด
บ่ บ่คาบดอกโคลาบ่เฮ็ดไผ โคลาสิบ่เฮ็ดผู้ใด
เก่งมากเก่งมากน้องเก่งมากครับ เก่งมากครับ
เอายางเอายางไว้นวด